ช่วงบ่ายๆวันนี้มี ฮอนด้า HR-V นะครับ มาช่วงบ่ายๆมาด้วยอาการ เสียงดังด้านหน้านะครับ ราวแหลกเสียงดังเวลาวิ่งทางขรุขระนะครับ เวลาวิ่งทางคอนกรีตทางขรุขระมีอาการเสียงดัง ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกุ๊กกุ๊กกักกัก <laughs> ก็เป็นอายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานของราวแหลกไฟฟ้านะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างเหมือนกับทุกๆคันนะครับที่ผมทำ ลงคลิปให้ดูนะ ราวแหลกไฟฟ้าหมดอายุมีอาการเสียงดัง แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยน หรือว่าซ่อมนะครับ ถ้าหาที่ซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับถ้าหาที่เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะฮะแต่ส่วนมากจะไม่มีที่ซ่อมนะครับส่วนมาก ราวแหลกไฟฟ้าจะยกเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับของ Honda นะครับ ก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหมื่นปลายๆ <laughs> ดีไม่ดีสองหมื่นกว่านะฮะ <laughs> นี่คือ ราวแหลกไฟฟ้านะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่รุ่น บางรุ่นก็ไม่ถึงหมื่นก็เป็นของเทียมก็มีนะฮะ บางรุ่นเป็นของแท้สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทแล้วแต่นะฮะแล้วแต่รุ่นนะครับ ส่วนคันนี้ซ่อมนะครับ มาหาช่างนัดช่วงบ่ายๆนะครับเป็นน้องๆนะครับที่มาจากในเมืองนะฮะ วิ่งเข้ามาหาช่างนัดที่สาขาสองนะครับ โอเคครับเช็คเรียบร้อยลองเรียบร้อยนะฮะ ซ่อมราวแดกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ยกแพได้นะครับ ยกแพหน้าลงมาได้นะครับสำหรับ HR-V คันนี้นะ ปัญหาหลักๆของ ระบบพวงมาลัยระบบราวแหลก นะครับตัวนี้ก็คือ ราวแหลกไฟฟ้าหมดอายุนะครับ ส่วนมากอายุการใช้งานของราวแหลกไฟฟ้าก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ ถ้าถึงสิบปีนี่ถือว่า ขับไม่ค่อยเยอะนะถือว่าใช้ ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยลุย ใช้แบบ ไปทำงานไปกลับนะฮะก็จะประมาณนี้นะสิบกว่าปีนะสิบปีนะครับ มีน็อตล้อหลุดมาสามตัวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตล้อเลยนะ จะได้ไม่ต้องถอดหลายครั้งนะครับ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนพร้อมกันทีเดียว เมื่อกี้ถอดยอยพวงมาลัยด้านบนแล้วนะครับ ถอดยอยพวงมาลัยด้านบนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ พอดี กำลังเดินเช็คอยู่นะ เสียบเข้ามาเลย
เบอร์ที่เป็นเบอร์ไล่เลย
ตัวนี้แพรไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้เป็นคอกสี่เหลี่ยมเหมือนกับตัว Accord หรือว่าตัว ซี อาร์ วี ตัวปีศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ตัว ซี อาร์ วี ศูนย์เจ็ด คอกใหญ่นะครับ คอกใหญ่เป็นคอกคล้ายๆกับตัว Accord แต่ตัวนี้จะไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มาก ก็จะประมาณ Civic หรือว่า City นะฮะ <laughs> มันไปดันมัน
ก็ดีเลยดิ
มันไปดันตะนอดง้อหมดเลยนะ
โอ้ยตาย
คอมพิวเตอร์ว่ายากมันยาวคอมพิวเตอร์ตัวนี้ <laughs> ตัวคอมพิวเตอร์ก็ว่ายากแล้วเด้ ถอดยกดุมออกมากันได้คอมพิวเตอร์
แล้วถอดออกมาไป ได้ค่อยๆเอาลงเด้อ
ถอดน็อตล้อตัวนี้ต้องต้องถอดยกคอม้าออกมานะครับ ถอดยกคอม้าออกมาแล้วไปอัดดุมออกนะครับถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่งั้นเปลี่ยนไม่ได้นะครับ พ่นไป คอยย้อนลงมา โอเคประคองประคองประคองแป้นพี่บัดนี้ประคองแป้นพี่เออ ย้อนลงมาเลย พามาเลยพ้นแล้ว ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดแผ่หน้า เลื่อนออกไปพุ่นเลื่อนไปด้านข้าง มายกง่ายเออประคองดีๆด้านลงระวังหล่น โอเคลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจับแยกชิ้นเลยนะครับ แรงขึ้น บอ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 อีกข้างหนึ่ง พอถอดออกมาข้างนอกปีกนกนะครับบูทปีกนกแตกนะครับ บูทปีกนกแตกอย่างแรงอืม ทั้งสองตัวนะครับเปลี่ยนเฉพาะบูทปีกนกตัวใหญ่นะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวใหญ่ก็ได้นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนตัวเล็กนะตัวเล็กใช้ได้นะครับ ตัวเล็กถ้าไม่แตกถ้าไม่เสียจริงๆไม่ควรเปลี่ยนนะฮะเพราะว่า ตัวนี้ค่อนข้างจะทนเพราะว่าการทำงานของเขา ไม่เหมือนกับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มีอาการดิ้น ดีดขึ้นดีดลงนะฮะ แต่ตัวเล็ก แค่ประคอง หมุนหมุนขึ้นหมุนลงนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะฮะ ก็ส่วนมาก จะไม่ค่อยเสียนะครับนานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบูทตัวเล็กนะฮะ โอเคครับแยกชิ้นส่วนออกมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะ ราวแหลกถอดออกมาแยกออกมาจากแพแล้วนะฮะ ปีกนกก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนถอดชุดคอม้าไปเพื่อเปลี่ยนน็อตล้อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับตัวนี้จะต้อง อถอด อัดอัดดุมออกมานะครับถึงจะเปลี่ยน ล้อน็อตล้อได้นะครับ จริงๆเข้าไปที่ร้านยางชื่อเสียงมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ถอดเขาเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กพอดีไปยิงน็อตลูกค้ารูดนะครับสามตัวนะฮะ แต่ไม่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ <laughs> สุดท้ายก็เลย เราจะต้องเปลี่ยนให้เขานะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันต้องยกออกมาเพื่อใช้เครื่องอัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยน น็อตล้อนะครับ อัดคือว่าอัดรุดรถ อัดลงไปเลย เอาอีกหัวนึงมาเนี่ย อีกตัวนึงไปมาข้อออกที่หลัง อืม อัดน็อตล้อออกนะครับอัดน็อตล้อออกทั้งสามตัว ทำรูดมา ราวแหลกแยกชิ้นส่วนออกไปแล้วนะครับ ราวแหลก แกนแหลกสวยนะครับ นี่เป็นจาระบีเฉยนะครับ สวยอยู่ ตอนนี้กำลังเอาบูทออกนะครับ บูทรับแกนด้านซ้าย เทียบบูทเทียบอะไรใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวประกอบคืนได้เลยนะครับ บูทตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ใส่เข้าไปทดสอบแล้วแน่นเปี้ยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวประกอบคืนได้เลยนะครับ เปลี่ยนบูทล้างแกน ล้างอะไรให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ จัดชุดอะไรเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับแล้วประกอบคืนได้เลยครับ ชุดดุมล้อประกอบคืนเรียบร้อยนะครับ ลูกปืนใส่จระบีเข้าไปเรียบร้อยแล้วอัดคืนนะครับ จะได้ไม่เสี่ยงในการหอนนะฮะเพราะว่าถ้าเราอัดลูกปืนออกแล้วส่วนมากมันจะหอนนะครับ แต่คราวนี้ผมพยายามทำให้สะอาดที่สุดนะครับ ทำให้สะอาดที่สุดแล้วก็ อัดลูกปืนคืน ใส่จระบีก่อนนะฮะใส่จระบีลูกปืน ใส่ใส่ใส่เข้าไปแล้วก็ อัดคืนนะครับก็นิ่มดีนะครับนิ่มอยู่นิ่มอยู่ ถือว่านิ่มๆหนึบๆไม่ดังนะครับรับรองไม่ดังนะ โอเคน็อตสามตัวเปลี่ยนเรียบร้อยนะนี่สามตัว โอเคเรียบร้อยครับ แล้ว เสร็จสับเรียบร้อยครับ เดินมาอีกทีประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพอดีไปอัดบูทอยู่นะฮะ เดินไปอัดบูทแป๊บหนึ่ง กลับมาประกอบเรียบร้อยนะครับลูกหมากแหลกนะครับเรียบร้อย ลูกหมากแหลกบิ้วเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวล้างทำสี ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับราวแหลก ซ่อมเสร็จสับเรียบร้อย ทำสีเรียบร้อยออกมาสวยงาม ปีกนกก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ อัดบูทเรียบร้อยนะครับ ยึดน็อตราวแหลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใช้น็อตยึดสามตัวนะ เอาสองตัวพอเท่า ต่อกันไว้แล้ว ต่อไงวะกันมั้ง ไปจับถึงเส้นเซอร์หักแล้ว เบอร์สิบสอง ให้มันแจกันเนาะมันสั่น
ไปทำไม ไป
โอเค ยกขึ้นประกอบได้เลยนะครับเรียบร้อยประกอบใส่แพรเรียบร้อยแล้วนะ เบิ้งเบิ้งจะย่อยกล้องเบิ้งย่อยมันตรงหูวะ
ไป
ปีกนก เอาออกเออมันค่ำ
เออพ่อรู้ดิ ว่าว่า
เอียง
ที่เจอกันนั้น
ประกับไม่ได้หมุนหมุน เออหมุนประกับ บอบอบอเออ เคลียร์ข้างพื้นดินเลย เริ่มน็อตระเบิดหมดเลย โอเค ยึดเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ใส่ชุดคอม้าใส่ลูกหมากเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ชุดคอม้าด้านขวา ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เป๊ะ เรียบร้อยครับด้านขวาประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะ ด้านล่างประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ยอย ประกอบใส่ยอยพวงมาลัยนะครับ นี่คือนางยางรัดพวงมาลัยนะครับ รัดพวงมาลัยล็อกเอาไว้นะล็อกใส่กับขาเบรกเอาไว้นะ ไม่ให้มันเคลื่อนตัวไม่ให้มันย้ายไปไหนนะ ที่ใช้หนังยางเพราะว่าสามารถโยกได้นะครับโยกซ้ายโยกขวาได้นิดหน่อยนะก็ เวลาเราใส่ยอยใส่น็อตมันจะได้โยกได้นะครับโยกหาน็อตรูน็อตได้นะครับ ดังนั้นใส่สายยางดีที่สุดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวลงมาตั้งศูนย์ได้เลยครับ เดี๋ยวโยกตั้งศูนย์ตั้งล้อเลยนะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะวิ่งลองตั้งก้านพวงมาลัยอีกทีหนึ่งนะครับ กำลังวิ่งตั้งก้านพวงมาลัยนะครับ ก้านพวงมาลัยเอียงขวานิดหนึ่งนะ วิ่งตั้งก้านพวงมาลัยเวลาตั้งก้านพวงมาลัยต้องวิ่งรถนะครับถึงจะรู้นะ จอดนิ่งๆไม่รู้นะ เอียงขวาประมาณเกือบเกือบเที่ยง เวลาตั้งก้านพวงมาลัยต้องวิ่งวิ่งรถลองนะครับถึงจะรู้นะถึงจะแม่นนะครับ ถ้าจอดเฉยๆนิ่งๆแล้วก็ตั้ง ส่วนมากจะไม่ค่อยแม่นนะครับยังมีเอียงนิดๆจะมีเอียงนิดๆนะครับส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ถ้าเราวิ่งแล้วก็ตั้งกั้น อ่ามันเอียงแล้วก็ลงไปตั้งนะครับ แล้วก็วิ่งลองมันเอียงแล้วก็ลงไปตั้งถ้าอย่างนั้นนะฮะแม่นนะครับ ตรงนะครับอย่างนั้นนะฮะ วิ่งทางตรง พวงมาลัยตรงแล้วนะครับก้านพวงมาลัยตรงแล้ว วิ่งทางขรุขระดูนะครับ ทดสอบทางขรุขระดู โอเคถือว่าเงียบนะครับทางคอนกรีตเงียบกริบเลยนะ พวงมาลัยเนืบดีด้วยครับ ก้านพวงมาลัยตรง วิ่งทางคอนกรีตไม่มีเสียงแล้วนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย ลูกค้านั่งรอรับอยู่นะฮะส่งงานได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ฮอนด้า HR-V คันนี้นะฮะ ซ่อมราวแหลก พวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชปีกนกสองตัว เปลี่ยนน็อตล้อด้านขวานะครับสามตัวนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยเรียบร้อยวิ่งลองเรียบร้อยนะฮะนิ่งกริบเงียบกริบแล้วนะ โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากๆครับที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีและนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ